เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมรอบๆบึงบอระเพ็ดนะคะ ที่นี่กว้างมากเลยนะ สุดยอดเลย เยี่ยมค่ะ ที่แสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ จุดถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ เรือเอี่ยมจ้น เรือเอี่ยมจนนะคะ ปากน้ำโพค่ะ ภาพเรือเอี่ยมจนปากน้ำโพค่ะ อะไรคะก็ปลูกไว้เยอะมากนะ
อ่ามีชื่อค่ะ มีชื่อว่าอุทยานจามจุรี
อ๋อ อุทยานต้นจามจุ
จาม เนี่ยค่ะ
ร้านกาแฟสวยๆของที่นี่ก่อนนะคะ
อ่า
ลองเข้าไปใช้บริการจิบกาแฟสักถ้วยหนึ่ง นะคะ ค่ะแวะร้านกาแฟนะคะ ชื่อว่าอะไรคะ
อ่าร้านกาแฟ
อ่านว่าอะไรคะเนี่ย
ค่ะไอบึงบอไอบึงไอบึงคาเฟ่ค่ะ
อ๋อ ไอบึงคาเฟ่ ไอบึงคาเฟ่ แวะตรงนี้ไปถ่ายรูปนะคะ ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปชมที่อื่น ภาพตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้เขาจะจัดมุมให้ถ่ายรูปเมื่อสักครู่นะคะ ก็ได้ได้ผ่านไปนะคะ อันนี้เรากลับมาถ่ายรูป นะคะ ก็มองเห็นเรือเอี้ยมจุนนะคะ ซึ่งภายในก็จะเป็น จัดแสดงปลาน้ำจืดที่เข้าไปเยี่ยมชมเมื่อสักครู่หน้าอควาเรียมนะคะ อ่ะตอนนี้เรากลับมาด้านนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็สวยงามดีนะคะ ต้นไม้เยอะ
กำลังบูม
นะคะ ต้นไม้เยอะมาก กำลังปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงสถานที่ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น
เรียก
ที่อาคารที่พักที่ว่านี่เอ่อก็คือเป็นของ
หา อบจ
อบจนะคะ
ใช่
แสดงว่าค่าเช่าไม่แพง
อ่าคืออ่าถ้าเกิดว่าอยู่ในตัวในโรงแรมก็มันมีห้อง วี ไอ พี แล้วก็
เอ่อทราบทราบราคาไหม
อ่าห้องห้อง วี ไอ พี ไม่ทราบค่ะแต่ห้องธรรมดาหกร้อยค่ะ
ที่พักรีสอร์ทจุดถ่ายรูป เป็นอาคารสัมมนานะคะ
ซ้ายมือค่ะ
ค่ะ
อาคารสัมมนาสองพันห้าร้อยที่นั่งค่ะ
ค่ะ อาคารอเนกประสงค์ สำหรับสัมมนาและจัดแสดงนิทรรศการนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะโรงแรมที่พักเขาน่าพักทีเดียวค่ะ จะเลาะเรียบริมบึงกันละนะคะ ถ้าเดินนี่เดินไม่ไหวแน่นะคะ เพราะว่าบึงใหญ่มากเลยที่เป็นแสนไร่นะคะท่านผู้ชมคะค่ะ
ที่จอด ใช่ค่ะนี่
โอ้น่าพักจริงๆย่อมเยาไม่แพง นี่ก็เป็นบ้านพักของอบจเหมือนกันนะคะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นจะแพงกว่า
ใช่ บ้านบ้านเรือนไทยเป็นบ้านแฝด
นะคะ ค่ะ ตรงนี้อยู่ติดบึงเลยนะคะยิ่งน่าพักใหญ่นะคะดู ก็มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะก็ร่มรื่นดีเป็นสำนักงานนะคะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เป็นจุดลงเรือ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยอัน นี้จุดลงเรือ
อ่าฮะอ๋อเป็นจุดลงเรือไปชมบึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่าเช่ายังไงคะ
หนูตี เอ่อเอ่อชั่วโมงละหกร้อยค่ะ
อ๋อชั่วโมงละหกร้อยนะคะค่าเช่าลงเรือชมบึงนะคะ อ่าโอเคละเราเดินทางกลับได้เลย